เหล่าลูกเสือของพี่ระราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ไฟใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีระราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมันพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษา
หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนเข้าฐานที่สองเสร็จเรียบร้อยก็ไปที่ฐานที่สามซึ่งจะพูดถึงการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่มีแขนหรือขาหักนะคะโดยพี่ๆเขาก็จะบอกวิธีการดามนะคะดามขาหรือแขนที่หักนะคะตลอดจนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะไปโรงพยาบาลนะคะ และ มาที่ฐานสุดท้ายนะคะก็คือฐานผู้ทำแผลทำแผลผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ทั้งแผลเล็กและแผลใหญ่นะคะ
แค่ทะลอก เอาวิธีทำแร่นะ
ตั้งใจเล่นะแล้วก็ลงเกลือนะ
ใช้น้ำเกลือ กับผักอ้อน
ตรงเนี้ยกรณีเนี้ยเราเพื่อนเราเรารักเราเราใจน้ำเกลือนะถ้าเราไม่รักรักษาได้เราใจ
แอลกอฮอล์ไปเลย
แอลกอฮอล์ไปเลยแรก เราเล่นลูกเราเล่นเราเล่น
วิธีนะ ดูให้ดีนะเดี๋ยวพี่ลงเดี๋ยวพี่ให้มาทำดู สมมติเพื่อนที่แม่ทะเลาะตรงนี้นะ วิธีทำนะ ม้วนเป็นก้อนห้อยนะ แบบนี้ครั้งเดียวทีเดียวจริง สมมติถ้ามันยังไม่สะอาดก็เอาพื้นไม่ ชุบไม่เสร็จแล้วก็เอามาทำเหมือนเดิมจนว่าสะอาด เสร็จแล้ว ก็เอาสำลีไม้ จุ่มเหลืออะไรนี่ ไปกาลี อ่าจุ่มเบตาดีน อย่าเลือก แต่อย่าเลือกอย่าเลือกก็ได้ สมมติแพ้มันแห้งแล้วนะ แห้งแล้วนะ ใช่เบตาดีนนี่แหละ ทาลงไป ทาลงไปให้ตัวแพ้นะเสร็จแล้วก็คือแพ้นี่ก็คือแพ้ทาลอกนะ
เหล่าลูกเสือของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยารักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรัก วมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือ ของพีรราช ทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล
มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเลื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย
เหล่าลูกเสือของพีรราชทนงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่นพวกเราจะรักรวมกันจะผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจัญญา รักษาชื่อ สร้างเกียรติระบือเรื่องลือต่อไปช้านานร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนานพวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย